โอ้ โอ้ ไป โอ้ยไปขอ เห็นหน้าเจ้าคอยมีกำลังใจ
เดี๋ยวมี ข้าวมาไหมเนี่ย
เพราะว่าก้อนกินเขาเนี่ย แมงวันมันหลายๆเลยเอานอนลงนอน มันหลายกลางเก็บนอนลง
นอนยังไงครับ
นอนหงายครับ
เก่าครับคือเก่าบอก
หงายเก่านะครับ โอ้มือไทยมาเนี่ยครับพอดีนะ ขาขึ้นน้ำ
โอ้ยเยอะ เวลาพี่เขาให้ทำอะไรไม่ทำโกงเขาทำนี่แหละ เขาให้
ว้ายหรือกดตีนเนี่ย
เออยกแขนขึ้นจะไปเอาขานับ1,100เร็ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ให้เทคโนโลยี
6 7 8 9 20 13 14 15 16 17 19 30 31 32 33 34
เร็วเร็วเร็ว ดังดังดัง
ขาลง 5 6 7 8 9 50 51 52 53 4 5 6 7
นี่ขาแบบนี้มันบับนี่
ยกขึ้น
9 9 10 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 100
ตายเกิดไม่ดีกว่ากู
เอาเมฟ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 
เอาเมฟ
เฮ้ยเมฟ
โอ้ยเจ็บท้องแล้ว
วิดพื้นเครื่องเกียร์เป็นวะ เอาเด้อ
พี่กันนี่เหรอ
พื้นท่าเตรียม ห้องกอไก่ห้องหูกเลยปะ
โอ้ยหมดครับ
กอไก่ห้องหูกเด้
กอไก่กอไก่
เร็ว
เอาเข้าขึ้นเด้อเข้าขึ้น
ดังดังดัง
จอจิก
เอาขึ้น
กอ
ขอโทษ
เอาไว้
กอไก่กอไก่ในเรา เรา ก็คนถึง
เอาพ่อลุกเร็วนับจับนับแถวเร็ว
โอ้ย มันเลย กูมาน้อยพูด
เด้อ
รู้โชคดีเนี่ย
กระดานแถวเดียว
นาว่ามีสีไหม
เร็ว
ในหมูอยู่ขวามือเด้อ
ในหมูตรงนู้น
หญิง
อ้าวต่างจัดแถว
แถว
เอาเร็ว
รายงานตัวรายงานตัว
สั่งก่อนดียังไม่สั่งลูกน้องเลย
กอง3 หมู่ 1 กอง3 หมู่ 3ตรง
ว่าคือกระเป๋า
ก้าวมาก่อน
กอง3 หมู่ 3มีสมาชิกทั้งหมด11คน พร้อมจะได้รับการฝึกแล้วครับ
อ้าวฐานนี้ฐาน สัญญาณนะครับแต่บังเอิญเราไม่มีระฆัง2ใบเราก็เลยเปลี่ยนรูปแบบสักนิดนึง ฟัง โดยรูปแบบของพวกเราเป็นลูกเสือฉะนั้นก็จะใช้เชือกเส้นนี้เป็นหลักและ ทุกคนทุกนายจะต้องปีนปมเชือกแล้วขึ้นไปแตะ คานไม้ ต้องแตะให้ได้ถ้าแตะไม่ได้ถือว่าฟาวคุณต้องปีนใหม่ พอแตะเสร็จให้ปีนลงเชือกเส้นนั้น พอไปถึงตรงโคนไม้ต้นนั้นพี่เขาก็จะแต้มสีให้แสดงว่าคุณผ่านฐานถ้าไม่โดนแต้มสีแสดงว่าไม่ผ่านฐานทุกคนรับทราบ ทราบเริ่มปฏิบัติที่แยกเลยเชิญ
ทำไมเย็ดเยอะจริงๆ
เอาพวกที่เหลือก็ดูประคอง ดูอย่าให้เพื่อนตก โอ้คล่องแคล่วมากคล่องแคล่วมาก เอาให้ถึงให้ถึง แล้วก็โหนลงไปทางนู้น เอาคนต่อไปขึ้นเร็ว
แล้วทีมนี้ก็สามัคคีเหรอวะ
เฮ้ยที่คนสาวเมื่อกี้เลยที่มือขึ้นมาคืนขึ้นมาคืน
แตะแล้วโหนขึ้นไปเลยไล่ไปมันเชือกมันจะได้ตึงตลอด
อย่าลวดเดินใครบวมนะ
หัวไม่ดีแล้วหัวไม่ดีแล้ว
ถ้ามือบ้านนั่นมันหลุดจนมัน ว่าอย่างว่า อีกหลุดลบ
ใครตอกใหม่เลย
มานี่
นนท์เนี่ยห่อเขาเอาวะ
ให้เขา
อ๋อ กินอยู่นี่
ปล่อยไปทางอื่น
แม่กับข้าวอยู่ตรงนู้นก็นั่งกินตรงนู้นก็ได้แล้วแต่
แต่
บักโก้บักโก้ให้ขี่ออกเลยบักโก้ อันตือ
นี่นาเสียแล้วเล่นน้ำงานนี่แหละคือจ๋าเขา
<laughs>
แล้วใครจะจับให้กูวะ ทุบ
ออกกำลังแขนหน่อยขา
ไป
เอาให้ถึงเอาให้ถึงเอาให้ถึงกำลังแขนให้ได้
มึงไหนเป็นบ้าน
แรงจะนอนดีเหมือนแรงมันจะนอนดี หยอกกัน
ไอ้แม่
กันมาบ้างเพื่อนมาเมื่อยมาบ้าง